สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 20 เมษายน 65 นะคะ ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 1 ตัวรองก็คือ 3 กับ 4 เนาะ แต่เราจับสลับคู่กันนะ 0 มันคู่กับ 3 1 คู่กับ 4 นะคะ 0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 7 0 9 1 0 1 1 1 3 1 4 1 6 1 7 1 9 3 0 3 1 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 4 0 4 1 4 2 4 3 4 4 4 6 4 7 4 9 9 3 4 4 4 9 2 4 6 7 1 4 7 4 9 4 4 6 4 4 7 4 4 9ระวังเบิ้ลนะคะ 2 2 4 4 6 6 9 9 เนาะ มันมี 0 3 3 นะเด้อ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ดาวโจนส์เช้า ก็มาเข้าดาวโจนส์ VIP มันจะสลับกันเนอะ ก็เอาตัวเด่นมันมาซื้อ ก็ได้นะ ดาวโจนส์ VIP อ่ะ เอาตัวเด่นของดาวโจนส์มาซื้อมันจะสลับกันเนาะ ดาวโจนส์เช้าตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 ตัวรองก็คือ 7 กับ 0 นะคะ 6 ก็คือรูด 6 9 ก็รูด 9 เนาะ ตัวรองก็ 7 7 0 7 1 7 2 7 4 7 5 7 6 7 7 7 9 0 0 0 1 0 2 0 3 0 7 0 8 0 9 3 ตัวก็ 9 7 0 9 7 4 7 9 1 9 0 4 3 0 1 1 4 2 เนาะ ดาวโจนส์เช้ามันชอบมาเข้า VIP เด้อเพื่อนๆเอาสลับกันเด้อ เอาตัวเด่นขึ้นไปซื้อได้นะ แต่ว่าศูนย์มันยังเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีเนาะ ตื่นมาก็รับทรัพย์รับโชคกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยเด้อช่องนี้ คลิปของเราไม่หลุดหรอกเนอะก็เข้าทุกวันเลยนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี3ตัวตรงๆเด้อ วันนี้มาส่งช้าหน่อยเด้อ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ